เอาละครับ จังหวะนี้ก็สวัสดีกันนะครับ เราก็จะไปปลูกผักกัน ไปกันเลยครับ แล้วก็ย่างมาย่างมาครับ ย่างมาตอนนี้ จับขวดอีบกขึ้นมา แล้วก็ใส่โยจักบาทกันนะครับ แล้วก็ทำการขุดเลย ขุด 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 ขุดอะไรก็ไม่รู้ ขุดไป ขุดไปครับ ไอ้ถังนั้นเป็นถังอะไรนะครับ ถังมูลสัตว์นะ เขาวิ่งมาครับ เดินมา เดินมา แล้วก็มาจับกล้อง ยกโป้ใส่กล้องนิดนึง แล้วก็เอากล้องไป เอากล้องไปครับ ไป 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 ย่างไป ย่างไป ระวังเตะ เตะใส่ถังมูลนะ ไม่เตะครับ จังหวะนี้ แล้วก็นี่ไง ยกโป้ใส่อีกครั้งครับ ไปขุดอีก ทำการ นี่กล้ามใหญ่ครับ ยกเข้าไป ขุด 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 ขุดอีก แล้วก็ขุด ขุดต่อไป ขุด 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 ขุดไป ขุดไป ขุด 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 ขุดไปเขาก็ไม่รักครับ ขุด ขุดอยู่นั่นแหละ ขุด เหนื่อยมาแล้วจับหมวกครับ จับหมวก ฮวกซ้ายฮวกหัว แม่ไม่อยู่ครับ หยุดพักนิดนึง แล้วก็ขุดต่อครับ ขุด ขุด ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ ครับ ยาวๆ กัน ขุดไปอีก ขุดไป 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 ขุดไปอีก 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 ขุดไป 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 อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เขาไม่รักนะ เพราะว่าขุดนี่แหละครับเมื่อย พักเหนื่อยนิดนึงครับ รอ ฮวกซ้ายฮวกขวาครับ แม่ไม่อยู่ แล้วก็ขุดต่อ ขุดไป ขุดไป ขุดอีก ขุดอีก คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ภาพอาจจะขัดข้องนิดนึง มันยาวเกินนะ ขุดไป ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ ครับ ขุดไป ขุดไป แล้วก็ขึ้นเข้ามาหายใจนิดนึง แปลงหมวก แปลงจ้องดีๆ นะครับ จับไปขุดไป เสียงอาจจะแหบนะครับ เป็นหวัดเป็นไอ ขุดไป ขุดไป ถิ่มสวนแล้วครับ แม่ไม่อยู่แล้วไปดิครับ จับกล้องมาให้ไปดูใกล้ๆ นี่ไงแปลงกล้อง โอ้ นี่ไงสวนที่แม่ผมปลูกนะ โอ้ ก็งามเติบนะนี่ ไป ไป โละไป เฮาก็โละไป เฮาก็เหยียบสวนผักแม่ไปเด้นะ เฮาก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่เลย หยิบไป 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 จังหวะนี้ นี่สวนผัก ตรงนี้ที่แม่ปลูก และผมกำลังจะปลูกตรงนี้ครับ ขุด ขุดไปเลยครับ จังหวะนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่บาท แล้วก็เซาเลยครับ ทิ้งเลย มาแล้วครับ จังหวะนี้ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ แล้วก็ไปตั้งกล้องแล้วก็ขุดอีกครับ ขุดอีก ขุดไปเรื่อยๆ นะ จนกว่ามันจะแล้วหั้นนะ ขุดไปติ๊กๆ นะ ท้องฟ้าก็งามครับ จังหวะนี้ ขุดไป ขุดไป แล้วก็พากย์ไปซื่อๆ บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่เลยนะ จังหวะนี้ ขุดไป ขุดไป นำ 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 นำไปซื่อๆ ไป ขุดไป ขุดไป ไก่ใครก็ไม่รู้นะมาฮ้องอยู่แถวนี้ ไป ขุด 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 เสียงพากย์อาจจะหยุดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมก็มันยาวเกินหั้นนะ ผมก็หยุดเป็นช่วงเป็นช่วงไป ผมก็พากย์อีกต่อไปบ่ไหวนะ ผมก็อดไปซื่อๆ จังหวะนี้ เสียงพากย์หรือว่าเสียงเหี้ยอะไรนี่ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่เข้าใจกัน คือผมก็หัดพูดไปซื่อๆ จังหวะนี้เราก็พักผ่อนหน่อยหนึ่ง ดูครับ ดูพ่อแม่อยู่ไหม ไม่อยู่ เออ พักผ่อนนิดนึง พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ถิ่มกล้องครับ ไปครับ ไปกันต่อ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ